ทั้งเนื้อทั้งตัวที่บวชแก้วผมมีลูกส้มจริงๆคือผมมีลูกส้มแค่ร้อยกว่านัด
มีแค่แปดห้าผม บอก
กระเป๋าธรรมดาข้างเดิม
ใช้ปืนผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช้ปืนผิดชีวิตเปลี่ยน
ปืนลูกส้มมาหาง่ายส้ม
อืมแต่ลูกม่วงเนี่ย
กระสุนลูกส้มเกมเนี้ยหาง่าย
ลูกม่วงแบบ
เขียวเหมือนกัน
ไอ้โวโวไอ้ไอ้ไอ้กระสุนปืนเอเนจีมันหายาก
อืม
มันจะมีไปแบ่งประเภทปืนกระสุนที่หาง่ายจะมีแบ่งอยู่ ลูกเขียวมันลูกลูกส้มมันหาง่ายแต่บางทีมันก็หายากบางคนก็พบเป็นพันนัดอ่ะ
ไม่เจอไม่พันนัดนี่คือไม่เจอไม่เจอเลยไม่เจอเลยเลย
เอาว่า ไม่เจออะไรเลย
บอกเมื่อกี้ว่าค่าคือแรงโก แจมเลยผมผมผมจะพิมพ์ว่าโอคากิ master
เอาอะ
โอ้ยจะถึงหรือเปล่า master เนี่ย
สักวันหนึ่งเราถึง
ถึง ถึงอยู่แล้วสบายถึง
ไม่ถ้ากลัวเจอไอ้นั่นไหนที่เราเจอตาที่แล้วที่แม่งยิงเราอะ ไอ้
โอ้ยเราเล่นสักปีหนึ่งเราก็เก่งแล้วเหมือนก็เราวาดรูปอะถ้าเราไม่หัดมันก็ไม่เก่งนะ
ไอ้ อุ้ยเฮ้ยพี่เกาหลีไม่ใช่
นะ
เอาวะ
เป็นนายใช่เกาหลีแท้หรอ
ของปลอมเกาหลีปลอมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข้าตั้งชื่อเกาหลีให้
อุ้ยเจอแต่โกหมดเลยว่ะ
หำหำดงซูมิดะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดงดา เราไปไหนนะ
ทำดุง
ชื่อผมโคตรเท่เลยนี่อะไรลงไปเพื่อให้เองติดลบแล้วลงมาเป็นเพื่อนเรา
โอ้ my god กว่าจะขึ้นโกได้เนี่ยแบบแบบ แม่งขึ้น
ลบลบได้เท่าไหร่ ลบลบได้เท่าไหร่
ลบยี่สิบสี่เลยอะ เองอะ เฮ้ยให้มันมีคนลงก่อนเราโยโย่ ไม่ทันโยโย่
โอ้โหนี่หนักเลย
โยโย่
โอ้
<laughs>
หนักเลยซ้ายขวา
โหมาก
ไป ว่าออกไปวะ
โอ้ยเจจีเจ็ดนี่แม่งจอกจัดเลย อย่าไปใช้นะ
ไอที่เจ็ดจะยิงนะพี่มัน ปืนมันไม่ไหวอะ
เออแบบอย่าไปใช้เชียวนะ อย่าให้เห็นว่าใครใช้นะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ถ้าถ้าเราลงไปอ่ะนะเราจะเป็นรายหนึ่งในรายชื่อพวกนั้นด้วยพี่
รายชื่อที่ตายอะ
อด
<laughs> เราต้องมีของไปมีมีของไปยิงมันอ่ะบอกเลยสบาย
ตายกลายเป็นกอง
ถ้าเรามีของเราหมดได้หมด
มีระเบิดปะพี่รอดแล้ว
กล่องม่วงไปกล่องม่วงกล่องม่วง โอ้ไม่ได้กล่องม่วง กระสุนไม่พอแม่งมีกระจุยเลยไปฟาร์มรอบนอกก่อนแล้วเราค่อยไปยัดข้างใน เกาะเกิดก็ไม่มี
ถ้าเกิดพี่ตายก็ฝากเก็บพี่ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมแบกได้ผมไหว
อุ้ยดู
จัดไป
มันของฟูหมดแล้ว เชื่อครับเปล่ามันของฟูหมดแล้ว
ฟูมูลแล้วเหรอ
เอ้ยภาคเอ้าอ๋อ โอ้ยยังยิงกันอยู่เลย
ยิงกันอยู่เลย
ใจไม่ไม้
อ่ะลูกส้มเขาใช้
ผมผมผมใช้ส่ง
ใช้ลูกซอง
ยิงอะไม่สนใจใคร
เราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อนมีของปุ๊บเราก็ค่อยขึ้นไปเอามัน
โอ้ยมีคนบังดักประตู
ยังไม่สาย มีกระสุนสักสองร้อยนัดแหละกำลังดี
เยี่ยมเลย เอาว่ะพี่มีโล่แล้ว
เราไปเนียนฟาร์มใต้ตึกมันปะ เฮ้ยไปไปตึกนู้นไปตึกนู้นเฮ้ยนี่
ตรงไหนตรงหน้าค่ะ หน้าค่ะ
เออเนี่ย
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
ก็แตกก็แตก ไม่มีเกาะไม่เกาะ
วู้ฮู้ ปืนดีๆกับเขาก็ไม่มี อ๋อ
ออกออกไปไกลนี่มี
อยู่ในรั้ว
ไม่มีเกาะละ
มาเลง บอกด้วยดิถ้าไม่รู้
ไปแล้ว
ไปละ
ข้าข้าไม่เคยติ๊กพลาดหรอก
โคตรน่ารำคาญเลยนะไอ้ตูนี่
ล้ม
ล้มหนึ่ง ไปไปไปถอยถอย
อุ้ยแม่งเอ้ยมันมาเอาข้ามันมาเอาข้าคนเดียว เออลุมเลยลุมเลยลุมพี่ลุมเลยลุมลุมยิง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 เออสวยตายหมด
เอา ใครมาวะตามหมดเลยปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีคนมา
ดู
มันมีตีมา
เดี๋ยว ถ้าไม่มีเกาะแล้วนะ
เออเดี๋ยวจะฆ่า
ไม่มีกระสุน
ตรงเนี้ยมี
เปลี่ยนเกาะจากมันดิเปลี่ยนเกาะจากมัน
อืมหนาเก้าเก้าแล้วกัน ไปลงมาเล่นแล้วลูกทรงลูกซองเนี่ย
ลูกซองอย่าไปเล่นลูกซองผมเลิกไปแล้วลาทีนั้นพี่ก็ต้องเลิกด้วยกับผม
อุ้ยเนี่ยตรงนี้แบบไอ้นี่อันใหญ่คิวใหญ่โคตรเยอะ เลิก เราจะเลิก แล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะเลิกกัน
เลิกกับเขาเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้พูดขาไม่ได้ผมไม่กระแดะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงอย่ามา
ผมไม่กระแดะแบบพี่อะ
บ้าผู้ชายพูดขาก็เพราะออก
เพราะมันดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
เพราะ
เคยดูอยู่
ถูกต้ม
ดูอ่ะใครวะ
ถึงเองจะไม่อบอุ่นก็ตามเฮ้ยกระสุน
เฮ้ย
เฮ้ย
โบะ
โอ้โหไม่พูด
โอเค
เฮ้ยเห็นแล้วพอ
เฮ้ย
เฮ้ยคนคนนี้ว่ะ
เราเราไปฟาร์มเอาของไม่สบายเราบอก
เออว่ะ
ดูมาน้อง
พอไม่มีของก็ แตกหมดเลยอะมัน
เฮ้ย เฮ้ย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  ตกใจ
คนอ่ะ
ตกใจพวกเองนี่แหละ
เฮ้ยตกใจ
พังอย่างไรเยื่อใยเว้ย
เออ เออกดผิดอีกละ เอาวะ มันมีอะไรบ้าง
เฮ้ย
อย่างไรก็โอ๊ยสามศูนย์หนึ่ง เอาเลยนะ
รอดแล้วพี่
เอาเลยนะ เดี๋ยวไปไปแล้วกัน
เอาเลยเราเราแชมเปี้ยนพี่เราแชมป์เราแชมป์แชมป์ดัน
โอ้โหถ้าบวกหนึ่งว่ะเองบวกเท่าไหร่กัน
บวกบวกสาม
สาม
น้อยอยู่
มันไอ้นี่มัน
ไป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 
มีใครปะ
ขึ้นขึ้นบนอ่ะเฮ้ยบนมันจะมีอะไร ใครอ่ะพี่เบียร์นี่
พี่เอง
เอ้า พี่บนมันมีอะไรด้วยเหรอมันหมดแล้วนะมันฟาร์มหมดแล้วนะ
อ๋อพี่ได้แล้วพี่ได้ของแล้ว
ไม่จะบอกมันยังยังเหลือยังเหลือเศษ อุ้ยแม่งมันฟาร์มโคตรช่วย
รีบไปอ่ะ
เออมันรีบไปมีแบบโยงยานิดๆหน่อยๆเฮ้ยที่เหลือ
โอ้โหเอาหมดกล่องเลยนะ วงมา
มาเราต้องเข้าวง
เอาวงแล้ววงวงวงเอ้ยฟ้าว่ะ วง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  อ้าววง วง
อ่า ต้องใช้ไฟก่อนเว้ย
ปลา
เอาจริงนะผมผมผมมองว่า skill คิวผมอะควรเพิ่มความเร็วอะให้ให้หน่อยนะ แม่งไม่เร็วเลยแล้วมันจะเป็นนินจาได้ไงวะ
มันก็เร็วอยู่นะ
ไม่เร็วพี่ เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ
ดู
มีย้ายผมไหมเนี่ย
พี่มียาเล็ก
แบงค์ตรงพี่เบียร์น่ะ ระวังลบนะเว้ย
ได้ได้
พุทสว่างสดใสสุดๆเลยเราไปไหน
ไป เอาดิ รถขับรถขับไปไหนก็ได้สักที่หนึ่งอะขอชุบยาก่อน
เอ้ยมันชุบได้เลยในข้างใน
เอาเหรอ
คนขับทำไม่ได้วิแต่
เอาพุ่งดีกว่า skill ดิ ตูม ตูม โหทำไมได้ยินเสียงคนข้างหน้าวะ
รู้ โคตรเยอะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงไอ้นั่นนะเขาเรียกว่า
ไหนเราไปลงไหน
ปืน
เข้าถ้ำไหมเข้าถ้ำไหม
ทำก็ได้ได้หมดอะ
เขาทำ
เรา
ข้าวทำ
เผา เฮ้ยโอ้โหถ้ามีเสียงระเบิด
อืม ลงลงดิ
เฮ้ยถอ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 ย
เข้ามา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 พี่พี่พี่เข้ามาพี่เข้ามา
เร็ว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 
พี่กำลังหันหัวอยู่
โอ้ยเกาะแดง ให้ตายเถอะเกาะแดง
นี่เสือป่าจระเข้
มายัง
ยังยังเราหลบแถวนี้ก่อน เฮ้ย มันอยู่หินมันมันอยู่หินก้อนหน้าผม เฮ้ยเอาวางถังเยอะๆดิวางถัง เออมันอยู่ มันอยู่หินก้อนเนี่ยแหละก้อนเนี่ยก้อนเนี่ย ก้อนเนี่ย
ผมพี่เบนพี่ช่องย่องไปไป
เฮ้ยปะมันไอ้นี่ไง
ไปไป
คนแน่เลยอ่ะ
หวาดระแวง โคตรหวาดระแวง
เออข้างหน้าระวังมีคน
ไปไปไป
ข้างหน้าระวังมีคนด้วย พอไอ้นั่นมันจะอ้อมมาทางนี้ เฮ้ยมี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 ออกเทน
ก็แตกก็แตก
ไปมามา
ฮัลโหลฮัลโหล มันไม่เหลืออะไรละ สวยสวยพลังคานไป
เออเข้ามาไหนกัน
ไอ้แม่งครบด้วยดูคนด้วย
บอกแล้วมันต้องมันต้องอ้อมมาทางทางนี้จริงด้วยเอาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยทุกคนผมผมสามคิวอ่ะ คิดว่าโหดปะ
เฮ้ยมีคนโดนแก๊สฆ่าฝั่งนู้น
โหดโหดโหด
เออไอ้นั่นแหละเพื่อนเพื่อน
โคตรเท่
รีบ รีบฟาร์มเลยพี่สปิดไฟสปิดไฟพอ
เฮ้ยฆ่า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 เอาเขา ยาว
สองสี่ว่ะ ไม่เล่นหรอกกูเล่นสองพอละ หัวใจจะวาย
เดี๋ยววะ
อืม
มีโดนมีโดน มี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 คนมีคน
โอ้ โอ้ย มาละ เบิดโห
เอาคนหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ แบบนะ แบบนะ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง
ฮัลโหลอยู่
ยันต่อให้หมดผม
เข้ามาเลยบอก ถ้าอยู่ข้างนอก เข้าเลยเข้าเลย
ไม่มีลูกกระสุนแล้วเว้ย
สุดเลย
เกี่ยวแหละ เฮ้ยมันวิ่งนู่น
ตัวมาหนึ่ง อยู่
ชาร์จแบตอยู่
อยู่ข้างในเหรอ
อุ้ยล้มจะล้มละเออสวยพี่เหลือคนเดียวสุดท้ายรอเบนซ์รอชาร์จแบตชาร์จแบตได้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 เออ
โอ้โห
เข้าไปลุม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 อุ้ย
ครบครบ โอ้ย
อะไรพี่ไม่เลย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยอีกที่หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่คนเดียวคนเดียว
อ๋อมัน
อ้อมไปพี่วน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 ไปเรื่อยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อย
อยู่ไหนวะ
มันมาหาพี่มันมาหาพี่
โอ้ ฮ่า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 
เกือบแล้วเผลอไปล้มก่อนไง
เออโอ้ยจำผิด
ผมผมไปสี่คิวอะน้อง
นี่มีคนรัดผมตัว
ฮ่าฮ่า
ๆเฮ้ยเดี๋ยวนะชื่อมันคุ้นจังวะ
เจอตาที่แล้วเหรอ
ใช่ ชื่อจีนแต่ว่าคนละ
โดนไม่ยิง
อืม
เองว่าโกสามละ
บวกบวกร้อยหนึ่งเลยอะโอ้ยเยอะจังวะ ค่าเยอะค่าเยอะจริงๆคือค่าเยอะคือมันก็บวกเยอะนะเนี่ย เดียวแรงเท่าไหร่ละโอโอเคต่อ
อืม
ได้ ก็ปกติ ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหม